ออกนามเร็ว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 ฝนตกจ้ะฝนตก
อ๋อฝนต กผ้าเก็บผ้า
ใครตากเสื้อผ้าลูก ไปเก็บเลยนะเสื้อผ้าใคร ไปวิ่งเร็ววิ่งเก็บเสื้อผ้าก่อน
ว้า ย นางว่าไม่เอาเดี๋ยวพี่แต่ค่อยโอนให้เตยก็ได้
มามาเร็วๆลูกมาเอาเร็วๆคนละขวดนะคะ คนละขวด โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่แต่ค่อยโอนเติมพี่ละเติมเน็ตเราบอก
เลือกเอาค่ะใครจะกินอะไร อิชิตัง
พี่เติมเน็ตเราบอก
เย็นเย็นโออิชิ
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ยันว่าได้ออก ออกออกก่อนหมู
ยังไม่ได้ไปหา
ยันว่าได้ออกยันว่าได้สไลด์ไปก่อนหมู
เออนะแต่กันก็ไม่ได้เตยที่เป็นประสาทแล้วเต้นน้ำกันสองคนกัน
เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของพี่เอกกี้นะ
เอาเธอต้องทำใจนะฉันคอมจังหวะ
เดี๋ยววันที่แปดมีเน
เจอกับตัวเปียงบอก
วันที่แปดเดี๋ยวพาไปสนุก
แต่ว่า
วันที่แปดเราคุยกับครูทางอาแบกแล้วว่าจะไม่มีซ้อมค่ำ
ถ้าเตยเตยบอกว่าถ้าเตยจับกลางนี่คือทุกอย่างบรรลัย
แล้วจะไม่มีซ้อมเช้าของวันที่เก้าจริงๆคุยแล้ว
ฮะ
ไม่มีซ้อมค่ำของวันที่แปดไม่มีซ้อมเช้าของวันที่เก้าเพราะว่าตื่นไม่ทันไง
โอ้ยเย็นอะเย็นเย็น
อะไร ก็เซอร์ไพรส์ไง
ขอบคุณนะคะ
ก็พาเด็กคนอื่นหมอน
พี่ฮักที่ไม่ประสงค์ออกนาม
มาเลยลูกมามามาเราจะได้ดู
นี่น้องหนุ่มของเรานะ โอ้ยแต่ละคน
ดูดูแลขยะให้พี่ด้วยตรงนั้นน่ะ
เขาเป็นค่าบ่อยเขามือนี่
ลูกสาว ตรงนี้ที่ดูดบุหรี่เหรอลูก อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
ไปนู่นเลยนู่นหน้าห้องน้ำไป ดูแลขยะให้ด้วยนะรันนี่รันนี่ขยะขยะ หมดยางหมดยาง
ยังค่ะ
รีบหมดเถอะแอดมินจะอาย
แดนเซอร์เราร้อยชีวิตเลยเหรอร้อยกว่าขวดทำไมมันเหลือน้อยจัง
อืม
แดนเซอร์เราร้อยชีวิตงงมาก
ยังจะรับเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
รับเพิ่มอีกค่ะ ตอนนี้บุคลากรแดนผู้ชายอยากได้แดนผู้ชายมากแต่รับ
ต้องวันทยาหัดรับด้วยนะ
ขอบคุณค่ะสำหรับ
แม่ฮักพ่อฮักพี่ฮักที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเลี้ยงน้ำ
แม่ฮักพ่อ นะคะสนับสนุนน้ำวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตกลงโดงเอาข้าว หยิบข้าวให้หน่อยรสชาติข้าวที่
ก็ได้รับน้ำดื่มกัน เอาฉันถึงบอกไงว่าฉันไม่เหมาะกับการจับกาวฉันบอกแล้วฉันเต้น
เหลืออยู่แปดขวด
ฉันเต้นได้นะแต่ฉันไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้จริงๆ
พี่พี่คอนวอยมาเอาเร็ว พี่พี่คอนวอยเหลืออยู่แปดขวดมาเอา
ธนุธนุไปลองเพลงกันต่อเป็นเจได้ประจำค่ะ
ถ้าไม่มาเอา
บอสเดี๋ยวจะอ่ะเพื่อนก็สิหาผู้มาแทนเลยดอก
ตอนนี้คือไม่ได้
เพราะว่าจังใดเอ่ยกับบอรอด
เหลืออยู่แปดขวด พี่คอนวอยมาค่ะ
ถามพี่ดิวก็ได้ตัวหมู
มันเบิดแล้ว
ถามพี่เต้นอีดิวขนาดพี่เต้นอยู่หลังมาพี่ก็ยังพักหมูขึ้นก่อนเอาคิดเบิ่งโลด
พวกเธอไว้กินรอบหน้า
เอาปะเปะไง
พี่พี่คอนวอยมาค่ะ
ย่านบ่ได้ไปย่านบ่ได้ไป
สิบเจ็ด
สิบเก้า
เออ ให้เมียครูลอยไปให้ก็ได้แจ็ค
ยี่สิบ คือหน้า หน้าหน้าดิวอาจจะสิบเก้ายี่สิบหน้าหน้าดิวนะ หน้าดิว
Happy birthday to you ย้อนหลังค่ะ อันนี้ได้เกิดน้องเขาปะเนี่ย
เกิดแล้วเกิดจนเมื่อยแล้วค่ะ
แล้วเกิด แล้วเกิดก่อนไฟประมาณยี่สิบ
เดี๋ยววันนี้ไม่เลิกไม่เลิกอันนั้นก็ได้ครูให้เด็กไป relax ก็ได้วันนี้สนามโล่งๆ
เอาเกิดก้อนจบเอาเกิดก้อนจบกับสิบปี
แอน
ว่าง
เก้าปี
เดี๋ยวไปเห็นเขาทุบกันแล้วก็ไปไลฟ์สดเชิดๆ
อันนี้ช่องใหญ่
เออวันนี้คลองถม
ฝนจะตกไหมเนี่ย
ฝากช่องเตยเต้ยออนแซล official ด้วยนะคะ ช่วยมาติดตามเตยเต้ยด้วยนะคะ เพราะว่าเตยเต้ยก็ส่วนมากเตยเต้ยจะถ่ายกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ
ช่องหนูยังไม่ได้ถ่ายคลิปลงสักทีเลย เพราะว่าหนูไม่ตื่น
เออ
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
เหตุผลจริงๆเพราะหนูไม่ตื่น
จริง
อะไร
ช่องช่องดิว
ไม่ได้ถ่ายคลิปลงสักทีเลย
ช่องดิวสมัครไว้แต่ดิวไม่ตื่นมาถ่ายอ่ะ
ลงแต่คลิปตอนนั้นจะรูปร่าง
นี่ต้องลงแต่คลิป
พี่แบ็ค
short นะ
แม่
เรา
คลิปเต็มยังไม่รู้จะไปถ่ายอะไร ยังไม่มีแบบ passion
โอ้โห
แต่คนดูก็หลายอยู่ดิ
ถ่ายเจ้าของกัน
กระสีจะเบาอีก
แปดนาทีแล้วถ่ายบ้าบ้าบอบอ
one day ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ย
มีแต่เย็นรูป ร่างลงนั่นแหละ
one day trip vlog
เอานะลูกนะหลังจากที่หายเหนื่อยแล้ว ใครยังไม่ได้ท่าไหน ใครยังเต้นไม่ได้ท่าไหน กรุณาลุกขึ้นมาทวนท่าด้วยลูก
ถ้าถ้าหนูได้อยู่ค่ะครูแต่หนูจับจังหวะไม่ได้
พี่ดินจัดตัวฐานไม่ดีให้ฉันอะ
โอ้ยอย่ากลัวเจ้าของอ่ะ เอออยู่หนักกว่ามูอย่างดีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามออกก่อนหมู แล้วรู้ตัวด้วยนะ ออกไปเสร็จเอ้าหมูคือออกตามได้วะ นี่นะคะเราเป็นคนที่แบบขนาดเจ็บข้อเท้าแล้วก็ยังมาซ้อมได้นี่ พี่รันนะคะเบิ่งขาบวมยังคักเลยข้าวพริกข้าวแพงไผว่าเป็นหางเคียงมันง่ายพี่น้อง
เพลงใน part หมอลำเราเพิ่งจะได้แค่สองเพลงเองนะ
เข้ามาซ้อมก่อนหมอลำแล้วก็ต้องฝ่าฟันอะไร
สิบกว่าเพลง
เรื่องข้อทงข้อเท้า
เราเพิ่งจะเต้นได้แค่สองเพลงนะลูกนะ อันนี้แล้วก็เพชรชาวดินแค่นั้น ยังเหลืออีกสิบกว่าเพลงนะคะ
บรรยากาศ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ